ไอ้นี่เอาเช็คลิงก์เอา
อ่าโอเค
อันนี้นะคะ สาวลอนดอนนะคะกำลัง จัดท่าจัดทางในการถ่ายรูปของตัวเองอยู่กับดอกไม้ทิวลิปของเธอนะคะ <laughs> ไม่พึ่งพี่ตรงเลยอะถ่ายเอง <laughs> ค่ะ เลิศอ่ะเรียกพี่ตรงไหมพี่เรียกให้ ไม่เอาเลยนะ บอส ดูสิ อือหือ แดดรักมากเลยอะ สวยสวย เอื้อ ไปนึกว่าเอากระเป๋ามา เดี๋ยวหายเฮ้ยครีมกันแดดไทย เออใช่ตรงนี้แดดกำลังดีเลยพี่ตรงไงพี่ตรงไงอ่ะถือก่อน พี่ถือนี่ให้ หนูรูดซิปให้พี่หน่อยดิ รูดซิปให้พี่หน่อยโอเคพี่เลยถือให้ ถ่ายได้ จะพูดว่าอะไรอะ แคปชั่นรู้หรือยัง โอเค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  โดนไล่อ่ะ <laughs> นี่นะคะ ระวังตกนะโอเค
มันย้อนแสงไหมนั่น
ว้าวสวยอุ้ยอันนี้คือ
ข้างหลังเป็นสเปนิโด
อ๋อเดี๋ยวระวังตกไออิงฟ้า
มองอะไรไม่เห็น
อ๋อมันมีคันนึงอ๋อโอเคโอเค กลัวตกโอเคโอเคได้มันมี รู้แต่สวยจริงค่ะสวยมาก สวยมาก
อ๋อไลฟ์อยู่
ไหลอยู่มันไหลอยู่เดี๋ยวต้องรอ
เดี๋ยวถ่ายกล้องนี้เดี๋ยว AirDrop ให้
อ๋อโอเคได้ขอบคุณค่ะ
ชาลอต
เขาถ่ายงานอยู่อย่าไปยุ่งกับเขา เขาถ่ายโบเออยู่
อันนี้ช่วยถือเหรอ
ช่วยถือ
ตายแล้วมีคาเมล่าส่วนตัวด้วย นะอาทัน
ถ่ายน้องถ่ายน้อง อ๋อ พี่คำ มา เฮ้ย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  ไม่ขำด้วยนะ เรื่องกันนะ
ดำครับ
ดำค่ะ
ดำโดยไม่รู้สึกตัวครับ
ดำไม่เหลือเลย
มาแล้วครับเด็กน้อย
สวยมากสวยมาก
บนยอดดอยของเขา
อืม ใช่สวยสวยสวย อ่ะอีกรอบหนึ่งข้างหลังคือ หมา อิงฟ้าพามแพ้หมามาก ไม่เห็นได้ไหม ตรงกลางนี่เหรอคะ มันคืออะไรคะ โอเคเดี๋ยว อ่ะนี่นะคะ ลูกและป้าป้าของเขา อ่ะ
อันนี้คู่แข่งลิซ่าที่สู้
อุ้ย มันออกไปแนวสวนสัตว์สวนสัตว์นะคะ
ไม่ใช่
ใช่ละ
โอเค
เอ้ยดูเป็นไฮพาร์คอยู่แบบ
ชอบรองเท้าของเธอนะวันนี้
สวย เดี๋ยวแอบไปดูชาล็อตกันไม่รู้ได้งานหรือเปล่า อยู่นะ
ในถุงเท้าเขียนว่าอะไรดูซิน่ารักดี ถุงเท้าสิ เมื่อกี้มันโผล่มาคนถามถุงเท้าสวยไหนตอบดิ
ไม่เห็น โอ้ย เดินหนีก็ได้ นะ เขาห้ามไปหาชาล็อตห้ามไปหาชาล็อตถ่ายงานอยู่ โอ้ย ใช่โว้ยพรีเซนเตอร์แต่คือคนอื่นเดินผ่านไม่เป็นไรแต่เดินผ่านแล้วโดน เป็น foreground เป็น foreground ให้ใช่
ก็ฝรั่งก็เป็นโฟกาวไป
อะไรนะ อ๋อจิ๊บปะล่ะ โอเค ไปไหวไหมไม่ไหวขึ้นรถ อ่ะเดี๋ยวเราให้ชาล็อตถ่ายเสร็จก่อน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันลาทานข้าวนะคะเดี๋ยวลาไปที่ลาไป <laughs>